เย็นนี้ข้าวผัดกุ้ง ก็บ่ฮู้จะเยียะหยังกิ๋นเนาะ ห่อไปทำงานตวยพูกนี้เจ้า สมศรีจะใส่กระเทียม หอมหัวใหญ่ แล้วก็กุ้งลงไป ผัดสูตรใผสูตรมันเนาะ ผัดหื้อมันหอมนะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ ผัดไข่หื้อมันสุกสักหน้อยเจ้า มันเปียะลงไป เสียงก็จะเปลี่ยนๆ เนาะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย ลมแรงมาก ใส่ข้าวลงไป ข้าวก่ำลังหุงสุกใหม่เลย ใส่มะเขือเทศ ซีอิ๊วขาวเจ้า น้ำตาล ชูรส ซีอิ๊วดำ คนหื้อมันเข้ากั๋นเจ้า มันจะได้มีสีสันสวยงาม พริกไทย หอมป้อม หอมป้อมหรือว่าผักชี ใส่ลงไปแล้วก็คนหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ เจ้า อาหารวันเนี้ย ตักไปหื้อจาคอบ
ช่วงนี้จาคอบกิ๋นข้าวเยอะๆ วันนี้ข้าวผัดกุ้งก็กิ๋นสองจาน จานตี้สองละ
ขอบคุณครับ อร่อย
อร่อย
That one very เผ็ด honey. Why you make so much? Because do you eat or what?
I take for tomorrow.
For work? People like to eat?
Yes.
Not too strong for them?
No.
Where they
ส่วนสมศรีอยากกิ๋นสุกี้วันเนี้ย ทำสุกี้กิ๋นเจ้า
มัน โอ้
แล้วไม่ปิดประตู
ก็กูเปิดประตูให้มึง มึงบอกว่ามึงถึงแล้ว นู่นข้าวผัดมึงอะ
กูเจ็บมากเลยมือ
เจ็บอะไร
มือ
เจ็บมือทำไม
อ่ะ มันเย็น
เย็นสิ มะนาวนะ เห็นไหมน่ะ
ไม่ พอดีแล้ว
เอามึงแม่เปิดให้หมดสิ เมื่อกี้กูเปิดไว้เลย นี่เห็นไหมเนี่ย
ไม่ กูกลัวมันอ่ะ กูกลัว กูจะไว้กินเดือดตอน
อ่ะ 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 เดี๋ยวค่อยไอ้นั่นใหม่สิ เดี๋ยวค่อยปิดใหม่ อีห่านี่ อะไรของมึงเนี่ย ดูอะไรมึง
ดูข่าว
กูก็ดูเมื่อกี้ยังไม่จบเลย ดูสภาพมัน
สวัสดีเจ้า
เสื้อกูให้มึงไม่ใช่ตัวนี้
หนาวก็หนาวเออหนาวหนาวเนี่ย
หนาวมากเสื้อกูให้มึงไม่ใช่ตัวนี้นี่
ตัวอีกตัวหนึ่ง
กูให้เสื้อมึงไปผิด
เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ
เอาตัวสวยๆให้มึงไป <laughs> ดอก
เหรอมึงคืออ๋อนั่งสิ
มึงนั่งกูให้มึงนั่งกูนั่งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กูเจ็บขาเดี๋ยวกู
เป็นโรคสีดวง
เดี๋ยวถ้ากูนั่งกูนั่งแล้วกูก็นั่น เอ้าไม่ใส่มะนาวเหรอ
ไม่
ข้าวผัดกุ้งเขาต้องใส่มะนาวอีดอก กินคนละอย่าง
แต่กูไม่เคยใส่มะนาวเลยนะ
กูเพิ่งดูน่ะข่าวนะมันยังไม่ทันจบเลย
เหรอ
มันกินข้าวผัดกุ้งสมศรีกินหมู กินคนละอย่าง
สบายดีนะคะทุกคนคิดถึงจัง
ข่าวกันที่คอ
อะไรไอเด็กคนนั้นมันฆ่าตำรวจนั่นนะ
ไม่ใช่ฆ่าตำรวจมันเป็นตำรวจเหรออีตาคนนั้นนะไม่ใช่ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจเหรอ
ที่ตามันขับรถตัดหน้าเขาแล้ว เขาช่วยมันนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วมันก็ลงมาเบียดแทงเขาเลย
อ๋ออันนั้นน่ะใช่อันนั้น ที่อันนั้นตำรวจแต่อันนี้ไม่ใช่ ที่มึงดูนะไม่ใช่
อืม
อันนี้มันคิดว่า พ่อมันแม่มันไปมีชู้กับคนข้างบ้าน
อะไร
มันดูคลิปอะไรก็ไม่รู้ พ่อมันหลอนมั้งหลอกให้ลุงไปฆ่าคน
อืมบ้านติดกัน
อืม